หลังจากต้มน้ำก็ เป็นเวลาประมาณห้านาทีนะครับ เอามืออังๆดูนะครับ เออเอออุ้ยฮ้อนหางเลย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม อยู่กับผมช่างแสงนะครับ นี้จะพาท่านผู้ชมมาซ่อม กาต้มน้ำร้อนนะครับ วันนี้เราจะตรวจเช็คกันภายใน สิบวินาทีนะครับ ตรวจเช็คแบบ รวดเร็วทันใจนะครับท่านผู้ชม ผมจับโอห์มมิเตอร์ขึ้นมาท่านผู้ชมนับเลยนะครับสิบวินาที ผมจะบอกว่ามันเสียตรงไหน ผมยังไม่เคยตรวจเช็คนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอห์มอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับผมจะได้เห็นด้วยกันนะ โอเคนะครับผม เริ่มนับ เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะครับ เอาเริ่มนับเลยครับผม ปรับโอห์มไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับเข็มจะขึ้นนะครับ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ครับ เข็มไม่ขึ้น เสียครับท่านผู้ชมฟิวขาดครับผม เราจะมาแกะพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ยังไม่เคยแกะดูนะครับเดี๋ยวขอเสียบตรงนี้ก่อนนะครับ ผม ผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับท่านผู้ชม เครื่องมืออยู่ตรงไหนวะ ทดลองแกะดูนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะแกะตรงไหน ไม่เคยแกะน่าจะเป็นตรงนี้เนาะ ลองนี้งัดออกมาดูครับ มาฟิวน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ดึงออกมาครับ นี่ฟิวอยู่ด้านนี้นะครับ มานี่นะ น่าจะเป็นขั้วนี้ครับ ดึงออกมาเส้นหนึ่งครับ อืมเหนียวเหลือเกินครับ ดึงมาเส้นหนึ่งครับท่านผู้ชมเส้นอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะ ปรับโอห์มไปที่อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เช็คให้มั่นใจว่ามันเสียหรือเปล่า ตอนตะกี้ผม ผมทำเวลาสิบวิไงครับผม นี่เราจะเอาให้ชัวร์ ดูตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าฟิวไม่ขาดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี้แล้วก็เสียบไปด้านนี้ครับผม เส้นหนึ่งเสียบด้านนี้ครับ แล้วเราก็ เอามาแตะตรงนี้ครับ ด้านนี้ครับ ขาดจริงครับท่านผู้ชม ไม่กระดิกเลยครับ อ่ะ ไปต่อกันครับผม ต่อแบบไหนท่านผู้ชม เตรียมตัวเปลี่ยนฟิวส์ครับท่านผู้ชม นี้เป็นฟิวส์ ตัวนี้เป็นฟิวส์ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดูนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามันไม่เสีย เราจับแบบนี้ครับ นี่ ถ้ามันไม่เสียจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้ามันขาดตรงกลางก็คือมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ปิดไว้ครับ ไปไหนหมดเนาะ ไอ้ นั่น วันนี้เราจะทำแบบ ไม่ต่อไม่ตัดให้ยาวนะครับ เราจะทำวิดีโอสั้นๆแบบไม่ ไม่ตัดไม่ต่อเลยครับท่านผู้ชม ทำวิดีโอแบบง่ายๆครับผม ไม่ติดครับ มันไม่ติดเลย ไม่สะอาด ห้ามต่อตรงนะครับท่านผู้ชม อย่าไปต่อตรงนะครับผม ต่อตรงแล้วงานเข้านะครับ ไฟไหม้บ้านได้นะครับ อืมน่าจะโอเค ตัวนี้ตัดทิ้งไปครับไม่ได้ใช้ ใช้ไม่ยาว แค่นี้พอ ประมาณนี้พอครับผม ตัวนี้มันจะร้อนเปล่าวะ นี่ได้แล้วครับผม หนึ่งข้าง ตัวนี้
แล้วพอใจไปเก็บเห็ดละโงก ตำบลวังตะเข้พะนะบ้านปากดง โอ้ลืมจ้ะ
ตัวนี้ก็ต่อแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ด้านในก็ได้นะครับด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่า ฟิวมันด้านในก็ได้นะครับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำ ขั้วใดก็ได้ครับ สั่นครับ อืมหล่นอีก นี่ได้แล้วครับผม นี่ก็ แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็ใช้ ตัวนี้นะครับลนเข้าไป ได้แล้ว ตัวนี้ไปไหนเอ่ย ตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ ทำให้เห็นเห็นเลยครับท่านผู้ชม จะได้ไปซ่อมเองได้ครับ โอเคครับผม ทดลองเช็คดูครับ จับโอห์มผิด ทดลองเช็คดูครับท่านผู้ชม ปรับไปที่ตรงไหนก็ได้ครับที่ ย่าน ย่านวัดโอห์มครับผม อ่า เกะกะอีกครับผม ย่านวัดโอห์มตรงไหนก็ได้นะครับ สายอยู่ไหนเอ่ยนี่ เนี่ยครับได้ แล้วเราก็ นั่นเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับได้แล้วครับผม ทดลองต่อกันครับผม เสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ ปิดอมไว้ครับ เก็บ ตัวนี้มันมาจากตรงนี้เนาะเราก็เอาใส่ไว้ไปที่เดิม แล้วเราก็ น่าจะเป็นขานี้ครับ นี่นะ มันพันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ให้มันไปโดนตรงโน้น นี่มาแบบนี้แล้วก็ นี่มาแบบนี้นะ โอเค เสร็จแล้วครับ ประกอบครับท่านผู้ชม นี่ กรอบใส่ด้านล่างก่อนก็ได้ครับด้านบนเรา ดันเข้าไปได้ครับ นี่ก็หาไขควงเบนๆแบบนี้ครับ มา งัดใส่ตรงนี้ นี่ครับเหมือนงัดยางรถจักรยานเลยครับ <laughs> นี่เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง อืม เสียบไฟดูครับท่านผู้ชม ไม่ต้องวัดแล้วโอม ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อนครับผม ใส่น้ำรอเลยครับผม ใส่น้ำเลยครับ อ๋อไม่ต้องใส่เยอะ เสียบเลยครับ มีไฟขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้มืออังดูนะครับ ไฟตรงนี้ขึ้นโชว์แล้วนะครับ หลังจากต้มน้ำก็ เป็นเวลาประมาณห้านาทีนะครับ เอามืออังๆดูนะครับ เออเอออุ้ยฮ้อนหางเลย
ไม่ยังเจ้า
อืมเดือด อย่างมากเลยครับท่านผู้ชม โอเคใช้งานได้ครับผม เป็นไปตามคาดครับผม ใช้งานได้ครับผม ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปซ่อมกาน้ำร้อนนะครับ ตรวจเช็คไม่ถึงสิบวินาทีนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ